ในเวลานี้มีใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกเราว่ายังไงบ้าง จมูนนะคะ พลังงานของคนราศีมีนค่ะ The Fool นะคะ สี่ดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็เดท พลังงานของคนราศีพิจิกนะคะ คือจากไพ่ที่ออกมาเนี่ย บีมองว่าเป็นคนที่มีการบล็อกกันไปแล้วในตอนนี้เนาะ เพราะว่าทั้ง4ดาบแล้วก็ไพ่เดทอะค่ะ ออกมาชัดเจนว่าเป็นคนเก่าๆนะคะ เป็นคนเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ คนคุยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นแฟนเป็นคนรักอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นคนที่มีการหยุดสนทนากันมานะคะ สักพักสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วตอนนี้ก็บล็อกกันอยู่นะคะ คนคนนี้ล่ะค่ะที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในณเวลานี้ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความลึกลับในตัวเองนะคะ เพราะเขามีไพ่ของจมูลขึ้นมาเนาะ แต่ว่าในบางครั้งนะคะ เขาก็ดูเป็นคนที่สดใสนะคะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ร่าเริงแหละ แต่ว่าในบางครั้งนะคะ ก็ดูเหมือนกับมีบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณและเขาอะค่ะ ไม่สามารถที่จะพูดคุยนะคะ หรือว่า เดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะ แบบจริงๆจังๆได้นะคะ ก็ทำให้กลายเป็นนะคะ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์ แล้วที่สำคัญเลยนะ คนคนนี้นะคะ ในบางครั้งในบางมุมอะค่ะ เขามักจะชอบอยู่คนเดียวนะคะ ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ชอบเงียบๆแหละ แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะมีความขี้เล่นอยู่บ้าง แต่บีบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆที่จะเห็นเขาในมุมนั้นนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเหมือนตัวของเขาเองนะคะ ค่อนข้างที่จะ ให้เวลากับตัวเองอะซะมากกว่านะคะ หรืออยู่กับสิ่งที่เขามีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะ เพราะว่าไพ่เด็กถือดาบเนี่ย เป็นพลังงานของคนที่มีความใจร้อนนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยในบางครั้งเขาดูเป็นคนใจร้อน บางครั้งเขาดูเป็นคนนิ่งๆนะ อย่างที่บีพูดไปว่าเขาดูเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะ ซับซ้อนในตัวเองนะคะ แล้วที่สำคัญคนคนนี้บางครั้งเขาก็ดูเป็นคนที่ชอบเอาชนะ ดูเหมือนกับว่าบางทีอะค่ะ เวลาที่มีประเด็นกันอะไม่ว่าเขาจะถูกหรือว่าเขาจะผิดนะ แต่เขาจะไม่เคยกล่าวคำขอโทษกับคุณเลยค่ะ เพราะสิ่งหนึ่งที่บีเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่า ความเป็นตัวตนของเขาน่ะจะแสดงออกมานะคะเมื่อเวลาโกรธ เวลาที่มีความรู้สึกไม่พอใจนะคะบางทีก็บึ้งตึงไปเลยบางทีก็เกรี้ยวกราด เพราะว่าลักษณะที่ออกมานะคะพี่ไพ่เขาออกมาใน2ลักษณะแบบนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าคนของคุณนะคะคนที่เขากำลังคิดถึงคุณคนนี้น่ะ เวลาที่เขาโกรธน่ะเขาจะแสดงอาการแบบไหนออกมาแต่ที่แน่ๆสิ่งหนึ่งที่บีเห็นนั่นคือการที่คุณเนี่ยค่ะเป็นคนที่สำคัญในใจของเขานะคะราชินีเหรียญขึ้นมาตรงนี้ มันชัดเจนค่ะว่าต่อให้ในณเวลานี้จะไม่ได้คุยกันต่อให้ในณเวลานี้จะไม่ได้ มีการเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะแต่ตัวของเขาเองก็ยังมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังคงเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเองนะคะยังให้ความสำคัญอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อตัวของเขาเองยังให้ความสำคัญนะคะกับความสัมพันธ์นี้มันจึงทำให้เขาอะค่ะยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางความสัมพันธ์ที่มีให้กับคุณได้นะคะสี่ไม้คือดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้สถานะของคุณทั้งสองคนน่ะมันมีความชัดเจนแล้วเนาะแต่มันมีเหตุการณ์บางอย่างใช่ไหมคะที่ทำให้รู้สึกถึงความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามอะค่ะที่มันเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองบางครั้งเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะคะทำไมเขาถึงเกรี้ยวกราดใส่คุณทำไมเขาถึงแบบเงียบหายไปจากคุณหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะ เพราะตัวของเขาเองไม่ได้คิดนะคะที่จะทำแบบนั้นจริงๆเขาเห็นความสำคัญของคุณนะแต่บางครั้งเขาแค่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้เพราะพลังงานของเขานะเป็นเดอะมูนขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเนาะมันจึงทำให้ สิ่งที่แสดงออกนะคะกับความรู้สึกที่แท้จริงอะ ก็ค่อนข้างสวนทางกันเราไพ่8เหรียญใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองอ่ะยังคงมีความคิดนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะกลับมาได้มีการเริ่มต้นในการพูดคุยกันนะคะเพราะตัวของเขาเองนะอย่างที่บีพูดไปอะค่ะว่าเขายังคงนึกถึงเขายังคงคิดถึงเขายังคงรอจังหวะเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเมื่อถึงเวลานะคะเขาจะดำเนินตามแผนที่เขาวางเอาไว้แหละเพราะอะไรนะคะเมื่อกี้เราได้8เหรียญใช่ไหมคะแล้วไพ่ใบนี้เป็น2ไม้เนาะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยค่ะจะจัดแจงจัดการนะคะหรือว่าทำตามในสิ่งที่ตัวของเขาเองเนี่ยมีความมั่นใจว่าเขาจะยังสามารถทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้เพราะ บางครั้งเนี่ยเหมือนกับเวลาเขากลับไปอยู่กับตัวเองอะค่ะมันจะมีบางมุมนะคะที่ทำให้เขาค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง 7 ดาบ เขายังคงมีความลับที่ซ่อนอยู่ในใจนะคะ เขายังคงมีสิ่งที่เขานะคะไม่ได้แสดงออกมาให้กับคุณได้เห็นนะคะ บีค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็นในเรื่องของความรู้สึกล่ะ เพราะ7ดาบใบนี้ถ้าเรามาอิงจากไพ่ที่เราเปิดมาก่อนหน้านี้ค่ะ ค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันนะคะว่าเขายังมีสิ่งที่เขาติดอยู่ในใจ นั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ ที่เขามีให้กับคุณไพ่ที่เปิดขึ้นมาเพิ่มนะคะ ก็เป็น The Emperor นะคะ แล้วก็ The Hierophant ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้นะไม่ได้มีอะไรแทรกนะ ไม่ได้มีอะไรแทรก ไม่ได้มีอะไรซ้อน ไม่ได้มีการทำผิดศีล แต่ที่แน่ๆ หลักๆเลยที่เป็นประเด็นของความสัมพันธ์นั่นคือ ลักษณะนิสัยของเขานะคะ การใช้ชีวิตของเขาที่บางครั้งเอาแต่ใจตัวเองไปสักนิดนึงนะ อย่างที่บีพูดไปแหละว่าบางทีเขาก็ดูขรึมๆ บางทีเขาก็ดูเหมือนกับ friendly ดูเป็นคนใจดี ไปดูเป็นคนเหมือนกับว่าเข้าถึงง่าย แต่ว่าอันที่จริงแล้ว ไม่มีใครอะค่ะสามารถที่จะเข้าใจนะคะในความเป็นตัวตนของเขาได้จริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆอย่างนะคะที่มัน ประเดประดังเข้ามาในความคิดของเขาอะมันจึงมีแต่ความรู้สึกที่เหมือนกับว่า จะหาเวลาหรือจะหาวิธีนะคะเมื่อไหร่ยังไงดีนะคะที่จะทำให้คุณนะคะเข้าใจในความคิดของเขา มันมีลักษณะความคิดแบบนี้อยู่ โดยเฉพาะ The Emperor ใบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะไปในลักษณะของคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์ อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะงอน ก็จะน้อยใจ ก็จะมีอารมณ์นะคะ มีความโมโหนะคะ มีความโกรธเกิดขึ้นนะคะ ไพ่5เหรียญนะคะ ที่ขึ้นมาต่อจากThe Hierophant ตรงนี้เนาะ ก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบางครั้งตัวของเขาเองยังคงเศร้า ยังคงเสียดาย ยังคงมีความทุกข์นะคะ ยังคงมีความยึดติด แล้วก็ยังคงขาดความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ แม้ว่าเราจะเห็นเขาว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เห็นว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะ กับความคิดของตัวเองเป็นหลักก็ตาม แต่ลึกๆแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวนะคะ มีความหวั่นไหว แล้วก็มีความกลัว มีความกังวลเหมือนกันค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่3ไม้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้2ไม้มาแล้วใช่ไหมคะ ทั้ง2ไม้และ3ไม้ออกมา บอกเรานะคะ ในทิศทางเดียวกันว่าตัวของเขาเองมองความสัมพันธ์นี้เป็นอนาคต ตัวของเขาเองมองความสัมพันธ์นี้เป็นสิ่งที่เขานะคะ อยากที่จะ เดินไปด้วยนะคะ เดินไปด้วยกัน สร้างทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ ทำตามความฝันที่เราเคยวาดกันเอาไว้ สิ่งที่เราจินตนาการเอาไว้ สิ่งที่เราอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะ ตัวของเขาเองก็คาดหวังแบบนั้นนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นใบสุดท้ายที่จะเปิดให้ในส่วนของไพ่ทาโร่นะ ก็คือไพ่1ดาบนะคะไพ่1ดาบใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าตัวของเขาเองนะคะ เมื่อนะคะอยู่ในจุดที่เขามั่นใจแล้ว อยู่ในจุดที่ตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะพูดนะคะ ในความรู้สึกที่แท้จริงนะ หรือแม้กระทั่งในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆกับคุณได้อะค่ะ เขาก็จะเดินหน้าที่จะเริ่มต้นในการพูดคุยนะคะ ในเรื่องของความชัดเจน ในเรื่องของสถานะความมั่นคงในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แม้ว่าทุกอย่างในณเวลานี้น่ะมันจะดูเหมือนกับนิ่งก็ตาม แต่บอกได้เลยว่าความคิดของเขาเนี่ยค่ะ มันไม่ได้นิ่งหรอกค่ะ มันมีความกระวนกระวายในใจนะคะ แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเขาจะเริ่มเมื่อไหร่ดีนะคะ ค่อนข้างมีความสับสนพอสมควรเหมือนกัน มาดูนะคะในส่วนของ Oracle นะคะ ขอ Oracle สัก4ใบเนาะ ได้ไพ่เลข6นะคะ เลข51 เลข7นะคะ แล้วก็เลข28เนี่ยค่ะ คือคนคนนี้นะคะ คนที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย บีมั่นใจเลยว่าเขามองว่าคุณคือความโชคดีที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ แล้วตอนนี้มันเหมือนกับถ้าคุณมีเพื่อนร่วมกันนะคะ หรือมีคนรู้จักร่วมกันตัวของเขาเองกำลังขอคำแนะนำขอคำปรึกษาจากคนคนนั้นอยู่นะ เพราะสิ่งที่เขาแสดงออกมา หรือคำพูดที่เขาพูดออกมาเนี่ยค่ะ มันไม่ได้เกิดจากความรู้สึกจริงๆของเขา เขายังเก็บซ่อน เขายังปิดบังความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ นะคะแล้วไพ่ก็ย้ำให้กับเราเนาะจนมาสุดท้ายเลยว่าตัวของเขาเองเนี่ยเมื่อถึง จุดที่เขารู้สึกว่าเขามั่นใจแล้วว่าเขาจะสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมาได้อะค่ะ เขาเองก็จะพูดจะคุยกับคุณแบบตรงไปตรงมานะคะ มันค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าตัวของเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับคุณมากๆเลยแหละ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าถ้าเขาให้ความสำคัญจริงๆทำไมเขาถึงทำให้คุณเสียใจ ถ้าเขาให้ความสำคัญกับคุณจริงๆทำไมเขาถึงทำแบบนั้นทำแบบนี้ ก็อย่างที่บีพูดไปแหละค่ะว่า ตัวตนของเขา นิสัยของเขา บางครั้งเขายังไม่เข้าใจตัวเองเลยค่ะว่าเขาทำแบบนั้นทำไม ทำไมเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ แต่เขาต้องปฏิเสธคุณ เขารู้สึกรักคุณ แต่ทำไมเขาต้องทำร้ายใจคุณ คือตัวของเขาเองยังไม่เข้าใจตัวเองเลย มันมาจากบุคลิกของเขา ซึ่งบางทีอะค่ะ ดูเหมือนบางคนนะคะ เขาเติบโตในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะตามใจ หรือเขาเติบโตในครอบครัวที่เขาเองต้องต่อสู้นะคะ ดิ้นรนด้วยตัวของเขาเอง ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ประมาณนี้ เพราะดูเหมือนว่าพลังงานของเขาอะค่ะ เป็นพลังงานของคนที่เผชิญกับปัญหาด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ มันจึงทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่ เข้มแข็ง แล้วก็ แสดงอารมณ์อะบางครั้งก็ไม่ค่อยเก่งนะคะ ดูแข็งๆไปบ้างไม่ได้อ่อนโยนนะคะ บีมองว่ามันมาจากพื้นฐานเดิมของเขานะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ พี่นางฟ้านะคะบอกว่าคุณทั้งสองคนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยยังคงมี passion ต่อกันและกันมากๆเลยนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้นะคะสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่เข้าไปสู่ในจุดที่มีการมั่นหมายแต่งงานกันในอนาคตหรือบางคู่นะคะมั่นหมายกันไปแล้วแต่งงานกันไปแล้วแต่ก็มีประเด็นกันทำให้ไปต่อกันไม่ได้กรณีนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้น แน่นอนค่ะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสนะคะที่จะมีโอกาสที่จะได้มั่นหมายกันในอนาคตนะ ไพ่ Wedding นะคะก็ย้ำให้กับเรานะคะที่บีพูดไปเมื่อกี้เนาะว่าก็มีโอกาสที่จะมั่นหมายกันนะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อนะคะขอให้คุณมีความศรัทธาขอให้คุณมั่นใจอะค่ะในความรักที่คุณมีให้กันเพราะจากไพ่ที่ออกมามันไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อนนะคะแต่มันมีเรื่องของความเป็นตัวตนซะมากกว่าที่ทำให้ความสัมพันธ์มีประเด็นแล้วก็มีปัญหากัน บางคู่บางคนเนี่ยค่ะมีความเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติของกันและกันด้วยเพราะเนื่องจากว่าไพ่ของเขานะมันมีไพ่เดทขึ้นมานะคะบีก็มองว่าบางคู่ก็สามารถที่จะสัมผัสความรู้สึกของกันและกันได้บางคู่อาจจะฝันถึงกันนะคะก่อนที่จะมาเจอกันหรือมีสัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่างก่อนที่เขาจะมีการกลับมาหาคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นความฝันไม่ว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลหรือว่าจะเป็นครอบครัวนะคะเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ค่ะจะมีสัญญาณเตือนมาก่อนนะคะว่าเขากำลังจะกลับมานะคะ มาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีธนูนะคะหรือคนที่เกิดวันที่9ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือคนที่เกิดวันที่26คนที่เกิดวันที่22คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่13ราศีพิจิกนะคะหรือคนที่เกิดวันที่8ค่ะ โอเคครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ